ไอ้นี่เป็นกระทะหนาแบนนะครับผม ต้องถอดทั้งหลังก่อนก่อนสิมากระทุงยางลงนะครับ แต่เมื่อถอดมากระทุงยางลงนี่มันกระทุงยากครับกระทุงลงอยู่แต่มันเมื่อยเข้าครับ เอาแบบง่ายๆก่อนครับผม เดี๋ยวถอดทั้งหลังออกก่อนครับ ตอนนี้ก็กำลังจะโต ใส่น้ำแฟบให้มันลื่นๆนะผม เนี่ย ว่า มาเห็นกระเป๋าแตกทั้งสว่างได้แล้วแตกไปนั่น
เดี๋ยวพวกเดี๋ยวมันใส่อีก
ก็เห็นแตกหูแตกก็ดอกกินบ่
ที่เรามีแรกเลย
มากระทุงยางข้างหน้าลงครับนี่
ไล่ประเทศ
ใส่น้ำแฟบลงไป มิเตอร์ครับซับลงไป เห็นไหมครับ แต่งัดยางทั้งหลังลงก่อนก็กระทุงลงง่าย ว่างัดลงมันก็ยาก
เป็นเป็นเขากด บัดนี้ได้ยางไม่ไปฮอดสงไหกลกเลยบัดนี้ว่าไปแล้วนราธิวาส ไปจนสุดประเทศไทยเลย เบตง
เห็นไหมน้ำแนวหวานบวม
กรุงเทพเบตง
บวมในเส้นนั่นน่ะ
นี่ก็บวมเหมือนกันบ่
นี่ครับกระทะสองสั้นมาเบิ่ง มาเบิ่งใกล้ๆกระทะสองสั้นเป็นไง
ยังสองสันครับ
นี่มันสิมีบักอีกสั้นหนึ่งนี่เห็นว่านี่ครับ
เป็นคือตึก
กระทะสองสั้น ขันธรรมดามันสิเรียบไปเลยครับผม โตครับน้ำแฟบใส่ให้มันเลื่อน บางคนก็ใส่จระบีบางคนก็ใส่เนยบางคนก็ใส่แล้วแต่นะครับผม คนก็ใส่น้ำมันเครื่องเก่า
ยางหมดสภาพตอนนี้ยังให้เขาแลนฮอด สุไหงโกลกเว้ย
ดีแล้วมันแตกทั้งสองเส้นบวมสองเส้นเลย
หา หาร้านปะยางก็หายากยากบ่มีเด้ เอออย่าว่าแต่ร้านปะยางเลยปั๊มน้ำมันยังบ่มีเขาขายใส่กันล่อนขายข้างทาง
เออแม่นอยู่ครับผม
ใส่กันล่อนสิบลิตรยี่สิบลิตรขาย แซวซ่าอยู่
เรียบร้อย
ตั้งขายหน้าร้านเลยคือขนม
มันถึกๆถึงมันมันบ้าเท่านู้น